อุรวสีเธอเธอมาทำอะไรที่นี่
ฉันฉันห้ามคุณแล้ว ฉันขอร้องคุณก็ไม่ยอมหยุด คุณทำร้ายฉัน ฉันพูดแล้วนะว่าฉันน่ะเป็นเมียน้องชายของคุณ แต่คุณก็ไม่ฟังคุณหยามเกียรติฉัน ฉันอยู่เผชิญหน้าโลกไม่ได้แล้วฉันไม่อยากอยู่ต่อแล้วไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่แล้ว
นี่เธอพูดจาเหลวไหลอะไรอ่ะฉันไม่ได้บังคับอะไรเธอเลยนะอุรวสี ได้ยังไงอ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันอ่ะ
ก็เมื่อคืนไงคุณควบคุมตัวเองไม่อยู่ฉันพยายามห้ามคุณแล้ว ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ดูสิ ตอนนี้คุณเชื่อฉันหรือยังล่ะคุณน่ะทำร้ายฉันนะฉันพยายาม ที่จะห้ามคุณแล้ว แต่ว่าคุณ ทั้งเมาแล้วก็เอาแต่เรียกชื่อสิทธิ คุณทำได้ยังไง
ไม่อุรวสีเธอเข้าใจผิดแล้วฉันไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เชื่อฉันนะอุรวสีนี่ไม่ใช่เรื่องจริงอุรวสีฟังฉันนะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะฉันพูดความจริงอยู่อุรวสีฟังฉันก่อนอุรวสีอุรวสี
อุรวสี ทำไมหล่อนถึงได้
อุรวสีเป็นอะไรไปอีกแล้วเนี่ย
คู่รักคู่แค้นทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง